ก่อนหน้านี้นั้นผมได้เจอเหตุการณ์ประหลาดมากมาย เจอฟิลล่านะฟิลล่าระวังหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ฟิลล่าเฮ้ย what the fuck what the เอ๊ะ
ก็มาสิ ก็มาสิ <laughs> ให้สองหนึ่งเลย
Nice.
โอ้คนเดินดักหน้าดัก
Run, bitch! Run!
หลัง พุ่งคลิปออกไป เออ อืม โดดกลับ โดดกลับ พุ่งกินออกไป พุ่งสวนกลับไป อุ้ยรอดวะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สามารถโดเนทผ่านเบอร์ True Wallet ที่หน้าจอ หรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มาก็เข้าสู่เกมครับ นี่มาเล่น Evelynn ไป เกมธรรมดาที่ผมไม่เคยได้เล่นดีๆอ่ะ ดู ดูสภาพ แย่งกลางกันบ้าง ทีมนู้นไม่มี support หรือว่าบังตาบนสองอะไรเงี้ย อะไรเนี่ย แต่ว่าเกม rank ก็โอเคนะ แต่ว่าเราก็เล่น rank ไม่ได้ไง เพราะว่ามันจะไอ้นี่เกิน ตัวเรายังไม่ชำนาญอ่ะ เราไปเล่นใน rank เดี๋ยวเพื่อนด่า
Okay.
เดี๋ยวเราตัวมันมันยังไม่ได้เก่งขนาดเอาไปเล่นใน rank แล้วแบกได้ ตัวไม่ได้ทำเกมมาขนาดนั้น มันอยู่ที่ทีมด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เล่น full clear นะครับ Evelynn full clear เพราะว่าจะเอาให้ได้เลเวลห้าอีกแล้วแย่งกันอีกแล้ว บนคนเดียว
A few moments later.
นะฮะเราก็เลเวลห้าไปที่เรียบร้อยนะครับ เราพร้อมที่จะล่าเหยื่อแล้วโอ้ยไม่โดน โอเคได้อยู่
โอเค
ก็มาดิครับ มาช่วยเราเพื่อน มาช่วยเราเพื่อน เราจะไม่นี่นะเอ้ยอุ้ยทำบ้านดีกว่า Infinity Orb อันแรกนะ รองเท้า ก็อันนี้ได้วิ่งไว เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสแกนวาร์ดด้วยนะเล่นป่า บอกหลายคลิปแล้ว ไปขอฟาร์มอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวออกแกงเพราะมันแกงไม่ได้ เนี่ยการเล่นแบบเนี้ยทำให้ป่าปวดหัวนะ เพราะว่าแบบเล่นกันมั่วๆอย่างเงี้ย คือบนมันเป็น อ่าบนตอนนี้อยู่คือเลนล่างใช่ไหมเลนบารอนมันเป็นเลนโซโล่ใช่ไหม ถ้าเรามีสองคนปั๊บ creep ดันทันทีเลย ดันเข้าป้อมอีกฝ่าย ป่า gank ไม่ได้ แล้วปล่อยคู่ล่าง คู่ล่าง คู่ เอ ดี ซี อ่ะ มีคนเดียวอย่างเงี้ย เราไป gank ก็ลำบากนะ เพราะว่า เอ ดี ซี มันก็เหมือนสองสองอ่ะ เราไปเสี่ยงตายเองอย่างเงี้ย เออ ป่าเล่นยากแทนนะอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรปล่อยมันจำได้ว่านายไม่มีเฟสจำได้ว่านายไม่มีเฟสอุ้ยยาฟ้าอุ้ยอุ้ยรอดไป ไปแล้วกู มีใครใกล้ตายไหม ไม่มี อย่าทำอย่างนี้ไหมล่ะ ไปแล้วโว้ย
Bye, have a great time.
ขอนะเพื่อน ขอบคุณครับ จะฟาร์มต่อ รอนานๆอาจอุ้ยเกือบตาย เอาให้ได้เพื่อน เอาให้ได้ เออไอ้นี่ไม่ตาย เราจะคอยกดอันติปิดนะ มา ไม่ต้องอันติก็ได้ ใครกดยอมวะ ไออากาลีแน่เลยเนี่ย ปัญหามันเยอะจริงๆเพื่อน จริงๆเล่นเป็นลิทเบนก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันได้ลดคูลดาวน์ แล้วก็ได้วิ่งเร็วด้วย แต่ว่านี่ผมเกิดอยู่ เล่นงี้ดีกว่า เออ มี stream แล้วนะ แต่ว่าเวลายังไม่แน่นอนนะ ประมาณสักสองทุ่มอ่ะ ลองเข้ามาชมกันได้นะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ที่ YouTube ทุกวันเลย ช่วงนี้คงต้องทุกวัน <laughs> มหาลัยยังไม่เปิด ไปดิไปดิ เออ เอางัด ไปก่อนเดี๋ยวตาย ผมสู้ไม่ได้ว่ะ เลือดผมน้อยอะ ตัวมันบางอะ ถ้าแบบไม่มีเพื่อนยืนชนอย่างนั้นสู้ไม่ได้ อุ้ย ไปแล้ว แวะเปล่า แวะเปล่า กลับไปแล้วล่ะ ตามแป๊บ กลับบ้านแล้ว เอาหมวก ห้าศูนย์แล้วเว้ย ด่ากันไปด่ากันมา ชีนก่อนนะ มังกร มังกรดีกว่า เอ้า บวกอีกแล้วนะครับ
Hello.
มังกรน้ำ late game ดีมากเลยนะ
Okay.
มันได้ดูดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดเวท ดูดเลือดกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์
<laughs> Yeah, boy.
เอ้า โดนอะไร โอ้โห ชัดดาวเลย ผมว่าสมุดนี้เป็นอะไรที่ไม่คุ้มมากๆเลย มันเป็นสิ่งที่ต้องเขาเรียกอะไร ขอตั้งสมาธิก่อน โอเค เกือบตาย สมุดเนี่ยมันต้องฆ่าโค่นล้มได้
โอเค
แล้วก็ได้ลด cooldown ulti เท่านั้นด้วย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่า มันได้แค่ลด cooldown ulti แล้วมันคิดแล้วมันได้น้อยอ่ะ อ้าวยอมเฉย แต่ Evelynn นี่มัน cooldown มันน้อยอยู่แล้วอะ แต่ อ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ ยอมแบบงงๆทั้งที่เขาน่าจะสู้ได้อยู่ ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาหัดเล่นนะ เฮ้ยสกอร์เราก็ดีอยู่ เอ็ม วี พี ว่ะ แง่หกหนึ่งดูสกอร์ damage หมื่นสี่น้อย แต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันทุกคนทำ damage พอๆกันหมด นะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็ส่วนนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ มาลองตัวใหม่ ไม่ตัวใหม่หรอก มาลอง Evelynn ใหม่ที่มัน buff skill มานะ ก็ไกลพอสมควรเลย ไกลจากเมื่อก่อนเยอะมากเลย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ทำให้ Evelynn เล่นได้ เล่นได้ง่ายขึ้น อ่า ก็คงมีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้มี stream ประมาณ สองทุ่ม สามทุ่มอะครับ ใครอยากเล่นก็ add มาเลยครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตอน stream นะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน
Okay.
สวัสดีครับ